ชื่อร้านคุณอ๋อยขนมจีนน้ำยาปูนะคะ signature ของเราเลยก็จะเป็นน้ำยาปูเลยนะคะ มีน้ำยาปูก้อน ปูก้ามอ่อนที่เราจะแนะนำตอนนี้นะคะ มีอส่วนทะเลหล่นปูก้อนนะคะ อส่วนปูก้อน น้ำพริกไข่ปู อยากให้ทุกคนได้มาลองร้านอยู่ที่ซอยชัยพรวิถี1/2นะคะ ปากซอยเลยใกล้ๆการประปานะคะ ที่จ่ายค่าน้ำประปานาเกลือค่ะอันนี้เป็นน้ำยาปูนะคะ เป็นปูก้ามอ่อน อันนี้จะเป็นน้ำยากะทิปลา ก็อันนี้จะเป็นเขียวหวานค่ะ อันนี้จะเป็น ปลาปลาร้าตีนไก่ค่ะ ไตปลาค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำเงี้ยวนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำยา สูตรใต้ค่ะก็อันนี้จะเป็นน้ำพริกถั่ว
แมวตะหลิวค่ะ
เปิด8โมงครึ่งถึง4โมงเย็นนะคะ เปิดทุกวันค่ะ จะหยุดกลางเดือน 1 วันนะคะ ช่วงวันที่ 16 ค่ะ